จะให้ตามคำขอนะครับหลังจากที่เราได้รีวิว iPhone กันไปหลายคลิปนะครับมีเพื่อนๆขอมาว่าให้รีวิว iPad Gen สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ให้หน่อยพี่เปิดตัวมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า เดือน คุ้มค่าไหมถ้าจะอัปเกรดจาก iPad Gen สิบ ที่กำลังลดราคาเยอะๆอยู่ช่วงนี้มาเป็น iPad Gen สิบเอ็ด ที่ราคาแพงกว่าประมาณ สามพัน บาท คลิปนี้มีคำตอบให้ครับผม ก่อนจะไปเล่าการใช้งานกันครับต้องบอกก่อนนิดนึงว่า iPad Gen สิบ กับ iPad Gen สิบเอ็ด ที่ผมมีอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆนี้เนี่ยนะครับผมได้ลองอัปเกรดเป็น iPad โอ เอส ยี่สิบหก เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น iPad โอ เอส ยี่สิบหก ตัวที่ใกล้เคียงกับตัวขายจริงมากที่สุด ก็คือเป็น Beta สี่ กับตัว Developer Beta หนึ่ง นะครับจริงแล้วมันจะมี Developer Beta ใหม่มาแล้วด้วยแต่ว่าคล้ายๆกันก็เลยอ่ะเดี๋ยวรออัปเดตหลังจากนี้นิดนึงแล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่เราอัปเดต iPad โอ เอส ยี่สิบหก นะครับก็คือฟังก์ชันในการใช้งานไอคอนในการใช้งานแล้วก็พวก widget ทั้งหลายแหล่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับใครที่กำลังลังเลสองรุ่นนี้อยู่ให้มา iPad Gen สิบเอ็ด เลยเพราะว่า iPad Gen สิบ เนี่ยนะครับ ซี พี ยู เก่ากว่าสอง Gen RAM น้อยกว่าสอง กิก ราคาที่ต่างกันนะช่วงนี้เนี่ยนะครับประมาณนัก สามพัน บาทเนี่ยส่วนตัวผมมองว่านะถ้ากะจะใช้ยาวๆเพิ่มเงินมา Gen สิบเอ็ด คุ้มค่ากว่ามากๆนะครับและถ้าคุณมีเปรียบเทียบกันเหมือนผมอย่างเงี้ยสองเครื่องคุณจะสังเกตได้เลยครับว่าความลื่นความ smooth ของ iPad Gen สิบเอ็ด นั้นมีมากกว่าแบบรู้สึกได้และจะมีบางฟังก์ชันด้วยซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยุ่มยิ้มแหละแต่มันมีความต่างอยู่คือพวกไอคอนที่มันสามารถหมุนเวียนได้ตาม gyroscope ด้วยธีมใหม่ของเขาที่เป็นแบบว่า Liquid Glass เนี่ยนะครับ iPad Gen สิบ เนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะมีแสงและเงาที่หมุนตามตัวเราได้สังเกตตรงไอคอนที่ผมลากลงมานะ มันจะไม่มีความวูบวาบเท่าไหร่เพราะว่าสเปคเครื่องมันแรงไม่พอแต่เนี่ยเดียวกันครับ iPad Gen สิบเอ็ด ครับสเปคแรงกว่าสอง Gen RAM เยอะกว่าสอง กิก Storage เยอะกว่าเท่าตัวคุณเห็นไหม ความวูบวาบของไอคอนมันมีให้เพราะมันสามารถใช้ฟีเจอร์เต็มหลายๆตัวได้ของ iPad โอ เอส ยี่สิบหก นั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าราคามันห่างกันแค่ สามพัน บาทนั้นเนี่ยมันคุ้มค่าที่คุณจะเพิ่มเงินจาก สิบ มาเป็น สิบเอ็ด ในกรณีที่คุณยังไม่ได้ซื้อทั้งสองตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าโอเคคุณมี สิบ อยู่แล้วแล้วคุณกะว่าจะมา สิบเอ็ด หลายๆการใช้งานอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะมากขนาดนั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสทำคลิป compare ให้ทีนี้หัวข้อในการพูดคุยในวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการเล่า feeling การใช้งานล้วนๆเลยเพราะจริงๆแล้วสเปคเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเปิดดูใน Google ก็ได้หรือว่าดูคลิปสองสัปดาห์หลังใช้งานของพวกเราก็ได้นะครับเราทำมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะลองย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนั้นแต่ว่าคลิปนี้เราจะเล่าหลังจากที่ได้อัปเดต iPad โอ เอส ยี่สิบหก แล้วว่าเออเป็นยังไงบ้างอย่างแรกเลยการใช้งานทั่วๆไปนะครับแน่นอนครับคนที่ซื้อ iPad Gen สิบเอ็ด มาใช้งานส่วนใหญ่ผมก็นั่งมองว่าเออเขาน่าจะเป็นคนที่ใช้สำหรับจดบันทึกดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทั่วๆไป มากกว่าจะไปตัดต่อคลิป โฟร์ เค เหมือนคนที่ซื้อ iPad Air หรือ iPad Pro ดังนั้นผมจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเยอะมาก แต่ว่าหลังจากที่ได้อัปเดต iPad OS ที่หกไปแล้วนะครับผมค้นพบว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เก่งขึ้น ในความหมายคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแบ่งตัวหน้าจอของ iPad Gen สิบเอ็ดเนี่ยนะครับได้แค่ประมาณแบบทีละแอป สอง แอป เต็มที่ไม่เกิน สามนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดเรื่องของตัว RAM ด้วย ข้อจำกัดด้วย position ของรุ่นด้วย แต่การมาของ iPad OS ที่หกครับทำให้เราสามารถแบ่งหลาย ๆ แอปได้ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นปี ผมจะไม่สามารถจินตนาการสิ่งเหล่านี้ได้เลยครับว่าเฮ้ย iPad มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ คือมันทำได้ครับ แล้วมันทำได้ตั้งแต่ iPad Gen สิบ แล้วด้วย เพียงแต่ความลื่นความ smooth ตอนใช้งานจริง เอาจริงนะ iPad Gen สิบเอ็ด ก็ไม่ได้ smooth เท่ากับ Air หรือว่า Pro หรอก แต่มันเป็นบาร์ต่ำสุดที่คุณจะสามารถใช้งานหลาย ๆ แอปได้พร้อมกันโดยที่ไม่หงุดหงิด get ปะมันเป็น feel ที่แบบเออถ้าเกิดคุณเปิดสัก สองสาม แอปอะกำลังสวยแล้วก็ใช้งานได้กำลังดี แล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวหน้าจอมันใหญ่ มันสามารถที่จะ manage งานที่คุณทำอยู่ตรงนั้นได้แบบสบายๆ หรือจะเป็นตัว ยู ไอ ใหม่ของเขาครับ ซึ่งตัว ยู ไอ ใหม่ของเขาเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับอย่าง iPad Gen เก้า iPad Gen สิบ รุ่นก่อนหน้าเนี่ยนะครับความลื่นความ smooth ตอนที่เราใช้งานตัว Liquid Glass เนี่ยผมบอกเลยว่า iPad Gen สิบเอ็ด ใกล้เคียงกับรุ่นใหม่ๆ มากกว่า Gen เก่าๆที่เราเล่ามาก่อนหน้านี้ทั้งที่ว่าอายุมันต่างกันแค่ปี สอง ปีเอง หรืออีกตัวหนึ่งที่ทีมงานผมมีอยู่คือ iPad Air สี่ กับ iPad mini หก อยากจะบอกว่า iPad Gen สิบเอ็ด ความรู้สึกผมนะลื่นกว่า mini หก ลื่นกว่า Air สี่ แบบรู้สึกได้ทั้งที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ Gen นะเว้ยคือ position คือต่ำกว่ามากๆ แต่กลับกลายเป็นว่าลื่นกว่ารุ่นพี่กลายเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีด้วยเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าใครที่อยากใช้งาน iPad OS ยี่สิบหก ให้มัน smooth ให้มันฟิน แล้วอาจจะมี iPad รุ่นเก่าๆอยู่แล้วอยากจะ compare ตัวนี้ดีกว่ามากๆ ในความรู้สึกของผมเวลาใช้งาน อีกอย่างหนึ่งที่ขอชมเชยนะก็คือ iPad Gen สิบเอ็ด เนี่ยมันได้อัปเกรดในแง่ของความแรงแล้วก็ storage มาค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นตัว ซี พี ยู อย่างเงี้ยครับ Gen ที่แล้วเนี่ยใช้ความแรงเดียวกันเลยกับ iPhone สิบสอง Apple เอ สิบสี่ Bionic แต่ iPad Gen สิบเอ็ด อัปเกรดความแรงขึ้นมาข้ามจาก สิบสาม มาเป็น สิบสี่ Pro ตัดการ์ดจอลงหนึ่ง core แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรในการใช้งานอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะก็เลยรู้สึกเออมันเป็นอะไรที่คุ้มค่า คุณได้ความแรงที่เบิ้ลขึ้นมา สอง Gen และ แรมจากเดิม สี่ เพิ่มมาเป็น หก Storage จากเดิมที่เป็นแค่ หกสิบสี่ กลายมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกับ Air เจ็ด เหมือนกับ mini เจ็ด ในราคาที่หายไปเลยแบบ หมื่น บาท นั่นคือความคุ้มค่าที่คุณได้กลับไปด้วย ซึ่งการที่เขาให้ storage มาเยอะเนี่ยครับมันมีผลข้อดีอยู่ สอง ข้อ ข้อที่ หนึ่ง เลยคือคุณสามารถใช้ความจุเริ่มต้นของเขาได้เลย โดยที่อาจจะไม่ต้องเพิ่มเงินไปซื้อตัว สองห้าหก หรือว่า ห้าหนึ่งสอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในสมัยที่ผมใช้ iPad Gen สิบ เนี่ยนะครับผมมักจะบอกเพื่อนๆเสมอเลยว่าเอ้ยใครอยากใช้งานยาวๆ เพิ่มตังค์ไป สองห้าหกเถอะมันดูเหมือนจะไม่คุ้มเนาะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับ Air หรือว่า mini มากแต่ว่า หกสิบสี่อ่ะยังไงยังไงมันก็ไม่พอ ยิ่งคุณเอามาอัปเดต iPad ไว้ที่หกอ่ะคุณเห็นเลยว่ามันแบบมันไม่ไหวจริงๆเว้ยมันหนืดมันช้ามันกินพื้นที่ตัวขึ้นไปเยอะมากคือแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจดบันทึกเนี่ยเดียวกันครับ iPad Gen สิบเอ็ด ผมอัปเดต iPad OS ยี่สิบหก ผมลงเกมไป สอง เกม ผมมีไฟล์หนังกับไฟล์วิดีโออยู่ในนี้ประมาณหนึ่งก็ยังไม่เต็มเหลือพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิกก็รู้สึกเออมันค่อนข้างโอเคนะในการใช้งานโดยที่ไม่ต้องอัปเกรดจาก storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปเป็น สองห้าหก เพราะการเพิ่มเงินจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปเป็น สองห้าหก เนี่ยเพิ่มตังค์อีกประมาณสัก สี่พัน บาท คุณเอา สี่พัน บาทตรงนั้นไปซื้อ Pencil คุณเอา สี่พัน บาทตรงนั้นไปซื้อประกัน Care Plus มันครบถ้วนกว่านึกออกไหมนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็มีความคุ้มค่าในตัวมัน กลายเป็นว่าผมสามารถซื้อ iPad รุ่นนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่อง storage แล้วก็ได้ความจุที่มากกว่า gen ที่แล้วถึง สอง เท่าก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆด้วย อีกเรื่องหนึ่งครับที่คนใช้ iPad หลายๆคนน่าจะได้ใช้งานกันด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของการจดบันทึกผมเล่าไปหลายๆคลิปละว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อ iPad Gen สิบ หรือ iPad Gen สิบเอ็ด มาใช้งาน พยายามหลีกเลี่ยงการใช้งานคู่กับ Apple Pencil หนึ่ง เพราะ มันจะมีความวุ่นวายค่อนข้างเยอะและประเด็นคือราคาแพงด้วย หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าแบบเออ Pencil หนึ่งเนี่ยมันอยู่มาเป็น สิบ ปีแล้วแล้วเห็นราคาในหน้าเว็บไซต์มันแพงกว่า Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี ซี ก็คิดว่าเออแพงกว่าย่อมดีกว่า สรุปคือไม่ใช่นะครับแพงกว่าวุ่นวายกว่าต้องพ่วงสายต้องมีหัวแปลง ซึ่งหาง่ายมากกลายเป็นว่ามีหลายๆคนซื้อผิดไป และต้องมาวุ่นวายหาสายมาใช้งานกับมันกลับกันครับตัวที่ผมแนะนำเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อของแท้มาใช้นะคือ Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี ซี ราคาถูกกว่าครับแต่ก็ไม่ได้ดีกว่า Third Party ราคา สี่ห้าร้อย คุณก็จะ feel ว่ามันไม่ได้ดีเหมือนกับ Pencil สอง มันไม่ได้ดีเหมือนกับ Pencil Pro ซึ่งผมคุยเรื่องนี้บ่อยมากทำคลิปสั้นไปให้แล้วด้วยเผื่อหลายๆคนจะได้ดูกัน แต่ก็มีคนที่ผิดพลาดอยู่บ่อยๆ ก็เลยรู้สึกเออมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับที่เราใช้ iPad ที่แบบสเปคเอยความแรงเอยฟีเจอร์เอยมันค่อนข้างที่จะล้ำหน้า แต่ Pencil ที่ใช้กลับเก่ากึกแล้วก็แพงโดยใช่เหตุ ส่วน feeling การจดบันทึกนะครับอันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าไม่ได้ดีเท่ากับตัว Air หรือว่าตัว mini หรือว่าตัว Pro เพราะว่า panel หน้าจอของ iPad Gen เนี่ยเป็น panel หน้าจอแบบเก่า ก็คือยังไม่ได้เป็น full lamination จอเนี่ยจะมี gap ค่อนข้างหนา เวลาเราจรดปากกาลงไปเนี่ยนะครับต่อให้เป็นของแท้นะ มันก็จะมีความหนืดแล้วก็ความ delay แบบที่ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Air หรือ Pro มาก่อนจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ real time ขนาดนั้น หรือจะเป็นคนที่ทำงานนอกสถานที่อาจจะเป็นการจดบันทึกนอกสถานที่ดูแบบแปลนบ้านนอกสถานที่ หรือหรือทำงานใดๆก็ตามแต่นอกสถานที่แล้วต้องใช้แสงสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่บ่อยๆผมจะแนะนำครับให้ไป Pro หรือ Air จะดีกว่า เพราะค่าความสว่างสูงสุดของเขาอะน้อยมาก ห้าร้อย nit และด้วยความที่ว่าชั้นจอมันหนา เวลาผมไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยมันจะ flex ได้ง่าย อีกหนึ่งเรื่องสำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลง iPad เนี่ยเป็น device ที่หลายๆคนชื่นชอบในการดูหนังฟังเพลงอยู่แล้วอยากจะบอกว่าลำโพงของเขาอะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ คือเป็นมาตรฐานแล้วกันผมใช้คำนี้ว่าเป็นมาตรฐานของสมาร์ทโฟนราคาสัก ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ไม่ได้ดีเดกว่าสมาร์ทโฟนแต่อย่างใดอาจจะได้จอที่ใหญ่กว่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าจอที่มันใหญ่แต่มันก็เป็นสัดส่วนที่ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาอะอย่างถ้าเกิดว่าเราไปดูบนจอพวก Galaxy Tab Galaxy Tab จอมันจะยาวๆเนาะเวลาดูหนังก็จะเจอขอบดำน้อยมาก ตัวเนี้ยเวลาเราไปดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ตามแต่ใน Netflix หรือใน YouTube เนี่ยคุณจะเจอขอบดำเป็นบั้งๆเลยเว้ยซึ่งหงุดหงิดเอาเป็นว่าใครที่เป็นสายดูหนังฟังเพลงมันจะเฉยๆผมบอกก่อนมันไม่สามารถแก้ไขได้โดยการอัปเดตซอฟต์แวร์ <laughs> เพราะว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์มาตั้งแต่ต้นเรื่องของตัวคุณภาพหน้าจอที่เป็นแบบเก่าเก่าแล้วก็เรื่องของลำโพงที่เหมือนจะมี สี่ แต่จริงๆแล้วมีแค่ สอง อีก part หนึ่งครับซึ่งอาจจะ happy นะสำหรับบางท่านด้วยก็คือ part ของการประชุมออนไลน์ การใช้งานกล้องของ iPad Gen สิบเอ็ด นั้นดีมากๆ ถ้าเราเทียบกับราคา ผมกล้าเอา iPad Pro มาเทียบได้เลย เอามาประชุมงานแข่งกันกับ iPad Gen สิบเอ็ด หาความต่างไม่เจอ Center Stage ใช้ได้ กล้องอยู่แนวนอนใช้ได้ มุมมอง Super Angle ใช้ได้ กล้องหลังครับคุณภาพดีพอที่คุณจะถ่ายเอกสารทั่วๆไปได้แค่ว่าไม่มีไฟแฟลชแล้วก็วิดีโอถ่าย Full เอช ดี ได้ถ่าย โฟร์ เค ได้ดีงามนะครับผมบอกเลยว่ากล้องของ iPad เนี่ยเป็น feel แบบคล้ายๆ iPhone อ่ะกับอีกหนึ่งเรื่องที่คนใช้งาน iPad Gen สิบเอ็ด อาจจะไม่รู้กัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ ก็คือ iPad Gen สิบเอ็ด สามารถต่อหน้าจอความละเอียด สี่ เค หกสิบ ได้แล้ว iPad Gen สิบ ต่อจอได้แค่ Full เอช ดี กับ โฟร์ เค ที่เป็น สามสิบ เฟรม อาจจะมีความหนืดความช้าความ delay บ้างอะไรบ้างแต่ว่า Gen สิบเอ็ด อัปเกรดขึ้นมาให้smooth แล้วก็ลื่นไหลมากขึ้น เอาเป็นว่าใครที่เป็นสาย present งานต่อจอต่อมอนิเตอร์ใดๆก็ตามแต่ตอนนี้สามารถใช้จอที่ resolution สูงแล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ ได้แล้ว น่าจะประมาณนี้สำหรับการใช้งานทั่วๆไป ใน iPad Gen สิบเอ็ด เท่าที่ผมกับทีมงานไปลองใช้งานมา โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยที่รู้สึกว่ามันแย่กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าชอบด้วยซ้ำไปทั้งที่ว่าตอนที่มันออกมาตอนแรกๆเนี่ยผมเฉยๆนะแล้วก็ สอง สัปดาห์หลังใช้งานที่เราทำรีวิวไปผมก็บอกเออมันก็ดีนะแต่มันคือการดีโดยการอัปเกรดมาจาก iPad Gen สิบ ยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็นแบบว่าเออต้องว้าวต้องซ่าต้องมาเวอร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอได้ลองอัปเดตที่เป็น iPad OS ยี่สิบหกอ่ะผมว่าเนี่ยควรมาเลยเว้ยส่วนปัญหาในการใช้งานถ้าไม่นับเรื่องจอที่ flex เยอะถ้าไม่นับเรื่องปากกาที่ใช้งานยากผมมองว่าเป็นปัญหาเรื่องของตัวแบตเตอรี่มากกว่า คือด้วยความที่ว่าตอนนี้ iPad OS ยี่สิบหก เนี่ยมันยังไม่ได้เสถียรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเราเข้าใจแต่ว่าเราก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าเทียบกับ iPad OS ที่เป็น สิบแปดจุดห้า หรือว่า สิบแปดจุดหก ที่เราเคยใช้งานกันมาก่อนหน้านี้ครับผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันอึดกว่านี้ตอนนี้ครับที่ผมลองเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าทำงานจดบันทึกไปพร้อมกับการเปิด YouTube นะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้งานกับ iPad OS สิบแปดจุดหก อะแบตเตอรี่ลดไปประมาณแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าร้อนขึ้นแล้วก็กินแบตขึ้นแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะดีกว่านี้อีกหนึ่ง part ที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้เหมือนกันก็คือ part performance performance ของการใช้งาน iPad Gen สิบเอ็ด อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆอาจจะดีกว่าที่คิดไว้เยอะเช่นเดียวกันเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราใช้ iPad Gen สิบ อยู่แล้วอ่ะมันแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยให้เราเปลี่ยนจาก Gen สิบ มาเป็น Gen สิบเอ็ด อย่าง อาร์ วี เราก็เล่นได้แค่ หกสิบ พับจี เราก็เล่นได้แค่ หกสิบ Genshin เราก็เล่นได้แค่ หกสิบ อะไรเงี้ยจนการมาของเกมยุคใหม่ที่เป็น feel แบบว่าพวก Delta Force Zenless Zone Zero ที่อัปเดตมาใหม่หรือว่า Genshin Map ใหม่ล่าสุดที่เราเล่นมาเนี่ยเราค้นพบว่า iPad Gen สิบ เริ่มที่จะงอแงอีกอย่างคือคุณได้ storage เพิ่มขึ้นมาจาก หกสิบสี่ มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือความจุเริ่มต้นมันพอใช้งานโดยที่ไม่ได้น่าเกลียดนึกออกปะก็กลายเป็นว่าคุณได้ สอง เหตุผลละที่ทำให้คุณควรค่าแก่การเพิ่มเงินมาซื้อ Gen สิบเอ็ด สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมทีนี้ feeling ตอนที่เราเล่นเกมครับถ้าเป็นเกม อาร์ วี สบายๆหายห่วงนะครับอันนี้ อาร์ วี เนี่ยผมบอกกับแบงค์เย็นจ่าเลยว่าเออมันเป็น feel คล้ายๆกันเลยกับ สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max แม้ว่าจะโดนตัดการ์ดจอลงไป หนึ่ง การ์ดจอเราก็ไม่ถือมันแยกแต่อย่างใดความลื่นความ smooth เล่นไปบันทึกหน้าจอไปทุกอย่างยังโอเคหมดอาจจะมีแค่แบบเออความร้อนกับแบตเตอรี่ที่ลดลงไปเยอะกว่าที่เราคิดไว้อันนี้ผ่านมาแล้วประมาณ สี่ เดือนนะเล่นเกมแบตยังไหลอยู่ก็รู้สึกเออแปลกเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะจอใหญ่อาจจะเป็นเพราะชิปที่เป็นแบบว่าชิปของ iPhone มาใส่ใน iPad หรือว่าต้องเร่งสเปคให้มันแรงขึ้นเพื่อจะเล่นให้มันไหลลื่นอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าแบตลดค่อนข้างเยอะทั้งการใช้งานทั่วไปทั้งการเล่นเกมผมมองว่าแบตเนี่ยน่าจะอึดกว่านี้ความรู้สึกผมนะลึกๆนะอยากให้มันอึดกว่านี้มากนะครับหรือเกม พับจี พับจี ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสามารถที่จะเปิดสุดได้ลงหน้ากิจกรรมและไม่กระตุก พับจี เนี่ยหน้ากิจกรรมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าระหว่าง iPad Gen สิบ กับ iPad Gen สิบเอ็ด ยิ่งถ้าคุณบันทึกหน้าจอนะ Gen สิบเอ็ด จะมีความลื่นแล้วก็ smooth มากกว่าแทบจะไม่เจอแบบกึกกึกกักกักเลยแต่ Gen สิบ เนี่ยเวลาเราปรับสุดแล้วไปลงหน้ากิจกรรมมีบ้างให้เห็น frame rate อาจจะไม่ได้ drop เยอะแต่ frame time เนี่ย drop แบบรู้สึกได้ใน Gen สิบ ก็เลยเออเป็นเรื่องนึงที่อยากจะมาแชร์ได้ฟังกันไว้ส่วนเกมระดับสูงเวอร์อันเนี้ยมา Gen สิบเอ็ด คุ้มค่ากว่ามากๆถ้าเป็นสายแบบว่าเล่นเกมกราฟิกจ๋าๆนะครับหรือว่าต้องการความสวยงามของตัวละครที่เราเติมตังไปผมแนะนำครับมาเลยครับอย่าไปอยู่เลยกับ Gen สิบ เพราะ Gen สิบ เนี่ยไส้ในมันคือ iPhone สิบสอง แค่เล่นได้เนี่ยมันก็เก่งแล้วแต่ iPad Gen สิบเอ็ด นี่คือเล่นได้แล้วก็บางเกมปรับกลางแล้วบันทึกหน้าจอยังลื่นอยู่เช่น Genshin หรือว่า Zenless Zone Zero แต่ถ้าแบบว่าเหนักเวอร์ๆอย่างเช่นพวก Zenless Zone Zero ที่ปรับสูงอ่ะอันนี้ก็ยังมีอาการกระตุกนะคุยกันไว้ก่อนว่าถ้าอยากจะเล่นเกมระดับสูง แล้วอยากจะบันทึกหน้าจอเอาไปทำคอนเทนต์ต่อก็ปรับกลางเอาถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ๆแต่เป็นเกมระดับกลางระดับเริ่มปรับสูงได้เลยครับสบายหายห่วงนี่คือสิ่งที่ไปเจอมาในการเล่นเกม ส่วนแบตเตอรี่กับความร้อนแล้วก็feeling ตอนเล่นเกมแบบโหดๆคุณลองไปดูได้ในช่องเกมจ๋าแล้วกันเกมจ๋าเขาทำไว้ให้แล้วแบบละเอียดมากๆ มีการวัดอุณหภูมิ มีกราฟโชว์ขึ้นมาลองไปดูได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกมจ๋าด้วยจะขอบคุณมากๆนะครับสุดท้ายที่อยากจะคุยนะก็จะเป็น part ของการตัดต่อวิดีโอคือมันต่อเนื่องกันมาจากความแรงตอนที่เราเล่นเกมครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันแรงพอจะเล่นเกม เอ เอ ได้เนี่ยมันเอาไปตัดต่อคลิปมันจะคุ้มค่าไหมเพราะว่าหลังๆมาผมเห็นน้องๆหลายๆคนเป็น content creator กันเยอะขึ้นนะครับในความหมายคืออาจจะตัดเป็น short clip ถ่ายมาจาก iPhone AirDrop เข้า iPad แล้วตัดดูอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะไม่รู้เหมือนกันคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำใครให้ซื้อ iPad Gen เอามาตัดคลิป TikTok เลยผมรู้สึกมันไม่เหมาะสมในหลาย ๆ เรื่องทั้งแรมทั้ง storage ที่น้อยทั้ง ซี พี ยู ที่ไม่ได้แรงเวอร์วังอลังล้านแปดแต่ iPad Gen สิบเอ็ด อาจจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นแรกที่เรากล้าแนะนำให้คนซื้อมาเพื่อตัดต่อคลิปได้หลายแอปที่ผมลองเล่นมาในวันนี้ครับตัดต่อคลิปใน iPad Gen สิบเอ็ด ได้ดีกว่าที่คิดอย่าง CapCut Project ที่ผมลองตัดไว้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องเปิด สอง หน้าจอ หรือไม่ก็กด add เข้ามาจากตรงนี้นะครับอาจจะต้องแบบ add ลงมาจากในหน้าแอปเลยเนี่ยว่าเราอยากจะกดบวกเอาอะไรเข้ามา library นู่นนี่นั่นเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงต้องมาแตะในนี้ใช่ปะแล้วก็กดเพิ่มลงมาเพื่อจะเอารูปภาพเราลงมาอยู่ในแอปตัดต่อ แต่ตอนนี้ครับเราสามารถที่จะลากรูปจากในคลังที่เปิดมาเป็น mini display ข้างๆแบบนี้ได้ ลากแล้วก็มา drop ลงตรงนี้ปึ้ง เสร็จแล้ว เนี่ยครับ ง่ายไหม แล้วก็เนี่ยในระหว่างนี้เราก็กด play ไว้ได้ ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้ใกล้เคียงกับตัว Air หรือว่าตัว Pro มากขึ้นแน่นอนครับว่าความ smooth ความ real time หรือว่าความง่ายในการจัดการอย่างเช่นการต่อ external เอส เอส ดี ในการ record หรือตัดต่อลงอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายจ๋าขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันมีลูกเล่นบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำงานได้นี่หว่า จากเมื่อก่อนที่ทำงานแบบนี้ไม่ได้เลย ตอนนี้เริ่มที่จะทำงานได้แล้ว แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเอ้ย iPad Gen ก็ทำงานได้นะเว้ยยังไม่ได้ถึงขั้นพวก Air หรือว่า Pro อย่างพวกนั้นเนี่ยมันจะมีหน้าจอที่เป็น Stage Manager เราไม่ขายฝันนะครับว่ามันจะทำงานได้สู้ Air หรือ Pro นะเพียงแต่มันมีลักษณะการทำงานที่ดีขึ้นกว่าตอนสมัยก่อนที่เป็น iPad โอ เอส สิบแปดจุดหก และสิ่งนี้แหละครับ ถ้าเราเทียบความลื่นความ smooth กับ iPad Gen สิบ รุ่นน้อง iPad Gen สิบ รุ่นน้องทำได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ลื่นเลยไม่ smooth เลย เป็นอีกหนึ่ง feel ที่ไปเจอมาแล้วก็อยากมาแชร์ได้ฟังกันไว้นะ ส่วนจุดพิจารณาในการใช้งาน High Performance ถ้าจะหาเรื่องแกล้งมันนะ ผมมองว่ามีอยู่แค่ประมาณ สองสาม เรื่อง เรื่องที่ หนึ่ง ไม่รองรับ Apple Intelligence เป็น iPad ตัวเดียวเลยนะครับ ที่เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วไม่รองรับ Apple Intelligence ซึ่งแปลกมากเพราะ Apple ขายเรื่องนี้มาก แต่ทางออกของชีวิตเราง่ายมากครับ ผมใช้ Gemini กับ ChatGPT อยู่ เพราะอะไรเลยครับ เพราะว่า Apple Intelligence มันยังไม่มาครับ แต่โอเคตัวเนี้ยถ้าจะเอา Apple Intelligence ในอนาคตสมมติว่าเขาทำได้จริงนะ มันจะไม่รองรับเพราะแรมมันไม่พอ ความแรงมันไม่พอ กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือ codec บางประเภทมันจะไม่สามารถตัดต่อได้บน iPad Gen อย่างเช่นพวก ProRes ProRes Log อะไรเงี้ย ซึ่งผมเองก็เข้าใจได้เพราะว่าแท็บเล็ต Android เอาแบบราคาเท่ากันนะ ที่ไม่ใช่พวก Snapdragon แปด Series อะไรเงี้ย ก็ตัดต่อไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ก็ไล่ฟังว่าโอเค อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างสำหรับสายทำงาน นี่คือทั้งหมดครับหลังจากที่ไปใช้งาน iPad Gen สิบเอ็ด มาประมาณสัก สี่ เดือนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่านะ คือเราเราต้องเข้าใจมันก่อนว่าราคาของมันแค่เนี้ยคุณคาดหวังได้แค่นี้ คุณไม่สามารถคาดหวังให้มันเก่งกว่า Air หรือคาดหวังให้มันเก่งกว่า Pro ในราคาของมันมันเก่งแล้วครับ อันนี้ผมพูดในฐานะคนที่ใช้ทั้งแท็บ Android แล้วก็แท็บ iPad นะมันเก่งแล้ว แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ามากๆในรอบหลายปี ถ้าเป็นไปได้ไม่ได้มีปัญหาด้านการเงิน ไม่อยากเสียใจในอนาคตเอาตรงๆนะมา Gen สิบเอ็ด เถอะคุ้มค่ากว่าต่อให้คุณจดบันทึกแค่อย่างเดียวอ่ะก็ยังคุ้มค่ากว่าเลยครับอันนี้พูดจากใจลึกๆเลย ส่วนว่าคนไหนครับอยากดู iPad อะไรอีกก็คอมเมนต์มาอยากดู iPhone อยากดูแท็บเล็ต Android อยากดูมือถือ Android หรือคอมพิวเตอร์อยากดูอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมกับทีมงานจัดการให้วันนี้ผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีสินค้าในปักอยู่นี้ก็กดซื้อได้แล้วก็สปอนเซอร์ของเราครับขึ้นมาให้หน่อย สี่สิบห้าดีกรีชุกเทคโฟกัสเอมเบอร์เมน <laughs> ใครก็ได้ <laughs> เข้าเลยครับลูกค้าขอบคุณครับ